สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้มีสกอร์สูงต่ำมาฝากแฟนๆกันสามคู่เช่นเคยนะครับเริ่มที่คู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลลีกดัตนะครับเป็นฟุตบอลฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ เอเรดิวิซีนะครับเป็นเกมระหว่าง พี เอส วี เจอกับทเวนเต้นะครับ พี เอส วี นั้นต้องบอกว่าฟอร์มในลีกช่วงหลังถือว่าเล่นได้ดีนะครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสี่นะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับเกมล่าสุดนี้บุกไปอัดอูแทรกมาห้าประตูต่อสองนะครับวันนี้เจอกับทเวนเต้คู่นี้น่าเชียร์สูงนะครับทเวนเต้นั้น ผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ หนึ่งเกมที่แพ้คือเกมที่แพ้ยูเนียนเซนกิลัวในฟุตบอลยุโรปนะครับวันนี้ไปสกอร์สูงได้นะครับคู่นี้เนื่องจากว่าทั้งสองทีมนั้นเกมรุกค่อนข้างโอเคเลยนะครับเชื่อว่าวันนี้น่าจะยิงกันเยอะนะครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับเป็น
เล่นข้ามปีลุ้นข้ามปี สะสมรางวัลของคุณ ยิ่งเล่นมากยิ่งได้ลุ้นรางวัลใหญ่ ไอโฟนเงินสดและอีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า สี่ ล้านบาท เล่นเลยที่
At B A A N T B.
เกมระหว่างเซลต้าบีโก้เจอกับมายอร์ก้านะครับคู่นี้ไปดูสถิติสี่นัดหลังสุดปรากฏว่าออกต่ำนะครับ แต่วันนี้ผมชอบสูงนะครับสี่นัดหลังสุดที่เจอกันปรากฏว่าแพ้ชนะกันไม่เกินหนึ่งประตูแต่วันนี้ผมเชื่อว่าโอกาสออกสูงมีเยอะนะครับเซลต้าบีโก้นั้นเกมล่าสุดพวกเขาแพ้สัญญอนมานะครับกลางสัปดาห์เพิ่งชนะซันมาติโนในโกปาเดลเรนะครับนั้นสภาพความสดอาจจะดูเป็นรองนิดนึงแต่ว่าวันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับน่าจะซัดกับมายอร์ก้าได้สนุกนะครับคู่นี้ไปสกอร์สูงนะครับปิดท้ายนะครับที่เกมระหว่างอินเตอร์มิลานเจอกับปาร์ม่านะครับคู่นี้เชียร์สกอร์สูงได้นะครับคู่นี้อินเตอร์ผลงานอาจจะแผ่วลงหน่อยนะครับช่วงหลังอาจจะยิงไม่ค่อยเยอะนะครับมีหนึ่งเกมที่ยิงสูงคือเกมที่ชนะเวโรนา ห้าศูนย์ ตัวนี้เจอกับ ปาร์ม่าซึ่งเป็นทีมที่เกมรับไม่ค่อยนิ่งผมเชื่อว่าอินเตอร์ยิงทะลุได้นะครับวันนี้เพราะนั้นคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แนะนำให้ไปสกอร์สูงนะครับสรุปสกอร์สูงวันนี้นะครับก็มีเซลต้าบีโก้มีอินเตอร์มิลานแล้วก็มี พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายซัดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ